รัฐบาลก็ดีแพทองธารก็ดีได้รับความเชื่อมั่น 4% จาก100
คือรัฐบาลไม่เต็มบาทอย่างเงี้ยอาจารย์ผมไม่ให้ถึง 1% ด้วยซ้ำไป
ภูมิธรรมที่พูดไปทั้งหมดนั้นแสดงถึงความซื่อหรือแสดงถึงความโง่อ่อนด้อยไปเห็นใจเขมรถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาเรียกว่าชกไม่สมศักดิ์ศรี
หรือล้มมวย
กองทัพได้รับความไว้วางใจ สูงมากๆเลยคนไทยเนี่ยวิธีที่จะสั่งสอนอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือว่าโอเคมึงบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เราไว้เนื้อเชื่อใจฝั่งตรงข้ามมากกว่ามึง
<laughs> ซึ่งเป็นฝั่งเดียวกับฮุนเซน
คุณเห็นนิด้าโพลออกมาไหม
ครับเห็นแล้วอาจารย์
คุณคิดยังไง trust and confidence ภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
trust คืออะไร
มั่นใจเชื่อมั่น
ความไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหม
ครับ
confidence
ครับมั่นใจ
คือความเชื่อมั่น
ครับ
ในตัวรัฐบาล
ครับ
เทียบกับกองทัพคุณเห็นโพลออกมาว่าไง
กองทัพขึ้นมานำโด่งเลยคนไม่เชื่อมั่นใน รัฐบาลในปัจจุบันนี้ดูท่าทีรัฐบาลปัจจุบันน่าเชื่อใจไหมเล่ายุคสมัยหนึ่งเนี่ยคนตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม แต่ยุคสมัยนี้เนี่ย คนมันเชื่อมั่นในความเป็นทหารไอ้พวกกลุ่มคนที่เคยตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ย ปากเย็บปิดสนิทหมดเลย มันก็สะท้อนสังคมไทยในปัจจุบันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เป็นที่เชื่อมั่นอะไรเลยในขณะ ยามภาวะศึกสงครามอย่างนี้เนี่ยทหารเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนได้มากกว่า
ผมขอ ตั้งข้อสังเกตโพลนี้สัก 2-3 ข้อด้วยกัน
ครับ
ข้อที่ 1 ถ้ายามปกติ และนักวิชาการไปถามว่า คุณเชื่อมั่นกองทัพ กับเชื่อมั่นรัฐบาลเชื่อมั่นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และถามว่าความเชื่อมั่น ใครจะได้ความเชื่อมั่นมากกว่ากันเนี่ย
อ่า
มันเป็นคำถามที่ไม่สร้างสรรค์เหมือนกับคำถามที่ยุให้เขาตีกัน
ครับ
คุณมีลูก2 คน ถ้ามีคนถามว่าใครเก่งกว่าใครใครดีกว่าใคร
ครับ
มันดีกันคนละอย่าง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
การที่ไปถามว่าประชาชนเชื่อมั่นใครมากกว่า แน่นอนมันก็ต้องออกมาฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
และอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกไม่ดีและในที่สุดก็เกิดความขัดแย้งกัน
ครับ ครับ
ถ้ายามปกติเนี่ย
คำถามนี้ไม่ควรถาม
ผมว่าไม่ควรถาม แต่ผมคิดว่านิด้าเนี่ย ที่เขาถามคำถามนี้และเขาสามารถที่จะถามได้
อืม
เพราะเหตุว่าแพทองธารเป็นคนพูดเองว่าทหารเนี่ยมันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา
ครับ ครับ เพราะเขาเลยจับสองข้างมาฝ่ายตรงข้ามกันตั้งคำถามเลย
ก็มันคนละฝ่ายกันนี่นะตัวเขาเองพูดเองเห็นไหมล่ะ
ครับ ครับ
ไอ้คำพูดของแพทองธารเนี่ยมันสร้างผล
ครับ
ผมเป็นนักวิชาการมาตลอดชีวิต
ครับ
ผมฟังอย่างนี้เนี่ยก็เลยบอกนิดาถามก็ใช้ได้เพราะมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมเขาต้องถามว่าแล้วประชาชนเชื่อมั่นใครในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืม ครับ อ่าฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วกำลังเกิดลบพุ่ง เขาก็เลยต้องถาม
ครับ
แล้วผลก็เลยออกมาว่ารัฐบาลก็ดีแพทองธารก็ดีได้รับความเชื่อมั่น 4% จาก100
ครับ <laughs> โอ้ได้สี่ก็บุญแล้วอาจารย์ผมยังได้สัก0.3อะไรเงี้ย ไม่ต้องถึงหนึ่งหรอก คือรัฐบาลไม่เต็มบาทอย่างเงี้ยอาจารย์ผมไม่ให้ถึง1%ด้วยซ้ำไป
<laughs> อ้าวคราวนี้ ผมถามคุณว่าทำไมแม่ทัพ ภาคสอง popular มากๆเลยคนเชื่อมั่นเชื่อชื่นชมและมีคนเรียกร้องให้ ต่ออายุเกษียณ
ต่อ อ่า ครับ
เพราะท่านจะเกษียณเดือนปลายเดือนกันยายนนี้
ครับ
ขอให้ต่ออายุเกษียณด้วย
ครับ
เอาประเด็นก่อนว่าทำไมคิดว่า very popular
คือผมว่านะเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันทำให้คนไทยสิ่งหนึ่งที่มัน คนไทยสามารถจะรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยได้จริงๆเนี่ยก็เพราะว่าความรักและความหวงแหนในพื้นแผ่นดินของประเทศไทย แล้วสิ่งท่าทีที่รัฐบาลทำเนี่ยเมื่อเทียบกับแม่ทัพภาคสองทำเนี่ยมันต่างกันอย่างชัดเจน คือเราเห็นชัดเจนว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ย ทำหน้าที่แล้วก็ทั้งพูดทั้งกระทำตรงกันในเรื่องของการที่ รักปกป้องหวงแหนแผ่นดิน นะครับส่วนถ้าเรามามองทางด้านซีกของรัฐบาลตั้งแต่นายกรัฐมนตรีแล้วก็ปัจจุบันเป็นคนที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ฟังดูเนี่ยมัน หลายครั้งเนี่ยไม่ พูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย หลายครั้งพูดแล้วดูเหมือนว่าจะ เป็นประโยชน์ต่อเขมรด้วยซ้ำไปมันก็ทำให้ พอคนเรามันรวมความคิดกันรักปกป้องประเทศไทยมันก็ต้องไหลไปทาง แม่ทัพภาคสองอยู่แล้ว เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมคุณพรามออกมาแถลงสั้นๆแถลงสั้นมากๆตอนแรกๆเลยเนี่ยผมยังโหแถลงสั้นมากแต่ในประโยคที่แถลงอย่างน้อยๆยังมีคำว่าอาชญากรสงคราม ซึ่งผมก็ตั้งความหวังไว้มากเลยว่า รัฐบาลไทยเนี่ย จะเดินหน้าให้ทางอัยการระหว่างประเทศทำเรื่อง ฟ้องร้องไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ให้ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นอาชญากรสงคราม เพราะว่ามีการโจมตีมีการฝ่าฝืนสนธิสัญญาต่างๆ มีการโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนชุมชน มีการละเมิดสนธิสัญญาต่างๆ รวมทั้งเรื่องของกับระเบิด แต่ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยกลับมาพูดเมื่อไม่กี่วันเนี่ยทำผมเซอร์ไพรส์มากที่บอกว่า
เขาพา
เขมร
รัฐมนตรีต่างประเทศไปที่จะไปดูโรงพยาบาลไปดูอะไรต่ออะไรแล้ว สื่อมวลชนก็เลยถามว่า ทำไมเขมรถึง ยิงโรงพยาบาลแล้วเขาตอบว่าไง
ครับ ใจความคือเขมรคงไม่ได้ตั้งใจยิงโรงพยาบาลแต่เขายิงแบบสเปะสปะ เฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้คุณเรียกเขาว่าอาชญากรสงครามตอนนี้คุณกำลัง พูดในสิ่งที่จะทำให้ศาลโลกไม่รับเขาเป็นอาชญากรสงครามเพราะว่า
ศาลอาญาระหว่างประเทศ
รักษาการ ศาลอาญาระหว่างประเทศจะไม่รับเขาเป็นอาชญากรสงครามเพราะว่า รักษาการนายกรัฐมนตรีพูดเองว่าเขมรไม่ตั้งใจยิงโรงพยาบาล คุณจะบ้าเหรอระเบิดลงที่โรงพยาบาลแล้วระเบิดสมัยนี้มันมีระบบเล็งมันมีระบบยิง ถ้าแล้วทำไมต้องไปพูดเข้าข้างรัฐบาลเขมร
คุณคิดว่าคุณภูมิธรรมที่พูดไปทั้งหมดนั้นแสดงถึงความโง่ หรือแสดงถึงความซื่อ หรือแสดงถึง ความ อ่อนด้อย แล้วก็ไปเห็นใจเขมร
คือ ผมมันก็ไม่รู้จักคุณภูมิธรรมเป็นการส่วนตัวนะเพราะมันก็ไม่รู้ว่าเขาโง่หรือเปล่า นะครับคือเราก็ไม่ได้เห็นแก action มากแบบอุ้งอิงอันนั้นพอจะพูดได้ว่าโง่หรือไม่โง่ <laughs> อาจารย์แต่ว่าวิธีการพูดแบบนี้เนี่ยผมว่าที่บอกว่าเขมรยิงสเปะสปะ ผมว่าคุณภูมิธรรมอ่ะพูดสเปะสปะยิ่งกว่าปืนเขมรอีกคือพูดแกว่งปากไปแบบ เป็นทำตัวเป็นปืนไม่มีเป้าไปได้ แล้วก็พูดมาได้ว่าเขมรไม่ตั้งใจยิงโรงพยาบาล
คุณวิทยเยนสังเกตก็น่าสนใจว่า คุณภูมิธรรมเนี่ย พูดเหมือนกับถ้าเป็นมวยเนี่ยต่อยไม่เต็มหมัด แล้วก็หลายต่อหลายครั้งที่พูดกับเรื่องกัมพูชาทีไร
ครับ
ก็พูดไม่เต็มที่ พูดเหมือนกับออมๆเหมือนกับกลัวเหมือนกับเกรงๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนสมยอม
ถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาเรียกว่าชกไม่สมศักดิ์ศรี
หรือล้มมวย
หรือล้มมวยภาษา
ครับ
หรือเป็นห่วงว่ามันมีอะไรเกี่ยวมันมีอะไรอยู่เลยที่ตัวเองพูดไม่ได้
ครับ
ถ้าพูดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ คนที่สั่งการอยู่ข้างหลังเดือดร้อนมีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวพันกับกัมพูชา
ครับ ครับ
ก็เลยต้องล้มมวยต้องชกไม่สมศักดิ์ศรี
อืม
คุณสังเกตว่าคุณภูมิธรรมจะพูดอะไรที่มัน เลี่ยงเลี่ยงเบี่ยงเบี่ยงยังไงอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยให้ความไว้วางใจ กับแม่ทัพภาคสองมากกว่าไง เพราะท่าทีในการปกป้องประเทศไทยจากอริราชศัตรูของแม่ทัพภาคสองชัดเจน
เราควรที่จะต้อง ฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นอาชญากรสงคราม
ครับ ครับ
ฮุนเซนเนี่ยมีภาพแล้วตัวเองก็พูดเองว่าเขาสั่งการ
ครับ
ให้ยิง และยิงไอ้ BM 21
ครับ
เข้ามา
ครับ
โรงพยาบาลของไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าพอภูมิธรรมไปพูดว่า เขมรไม่ได้ตั้งใจยิงโรงพยาบาลเรามันยิงสเปซสปะก็เลยมาดูโรงพยาบาล
เออ
ผมคิดว่าคำพูดอันนี้เนี่ยมันทำให้การทูตไทยทำงานลำบาก ถ้าการทูตไทย จะร้องไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศก็ดีหรือไปร้องกับ
ครับ UN
UN หรือองค์กรต่างๆ ก็ ผู้รักษาการนายกเราก็ไปพูดว่าเขาก็ไม่ได้จงใจ
ก็นั่นน่ะดิ
อันเนี้ยผมว่าจะเลวร้ายมาก
ครับ
คราวนี้ อีกอันหนึ่งขอพูดประเด็นนี้ก่อน ผมคิดว่าแม่ทัพภาคที่สองตอนระยะหลังเนี่ยก็เริ่มพูดเยอะ
ครับ
มันจะไปพันกันกับที่ผมถามคุณว่าทำไมแม่ทัพภาคที่สองจึง popular ผมคิดว่าอย่างนี้ การที่แม่ทัพภาคที่สองคนเชื่อมั่นในตัวแม่ทัพภาคที่สอง ตอนแรกๆเลยถ้าคุณดูที่เกิดเหตุ แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนพูดแบบสุขุม พูดน้อยมากตอนแรกๆจริงไหม
ครับ ครับ
ให้สัมภาษณ์เนี่ยอยู่ใน อาณาเขตของตัวเองเรื่องการทหาร
ครับ
พอพ้นเรื่องการทหารก็จะบอกว่าเรื่องนี้ก็แล้วแต่ว่ารัฐบาลจะว่าไงก็ว่าไปแต่เขาคิดอย่างนี้แล้วเขาก็จะทำอย่างนี้เขาก็พูดไป
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าคนก็จะรู้สึกว่า ขึมเอาจริง
ครับ ครับ
ดูโง่เฮงดูท่าทางแล้วเป็นคน เด็ดขาด
ครับ
โอ้คนชื่นชมมากเลย
ครับ
หลังจากนั้น คนก็เอาของไปให้ขอถ่ายรูปด้วยไปไหนก็คนก็ถ่ายรูปไปถึงแล้ว คนก็สัมภาษณ์ทั้งวันเลยคุณสังเกตดูสื่อมวลชนก็ดี
ครับ
หรือชาวบ้านเองก็ไปทำสื่อก็สัมภาษณ์คุยกัน คือเป็นภาพที่ผมนั่งดูแล้วนะผมเริ่มมีความเป็นห่วงแม่ทัพภาคที่สอง
ทำไมล่ะ
ไปไหนคนก็จะสรรเสริญเยินยอห้อมล้อมไปเรื่อยๆคุณวิทยเยนคุณกับผมเคยเข้าไปในที่ชุมนุมกปปส.หรือพันธมิตร
ครับ
เดินเข้าไปอยู่บรรดาคนที่แวดล้อม
คนก็จะทักทายอ่ะ
คนพวกเดียวกันคนคิดเหมือนกัน
ครับ
ขอถ่ายรูปขอลายเซ็นขอ
ครับ
108เอาดอกไม้มาให้เอาขนมมาให้มีมาทุกอย่าง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็จะรู้สึก หลงตัวไปเลยว่า
เราไม่เคยรู้สึกหลงตัวนะอาจารย์อาจารย์ต้องใช้คำใหม่
ผมเนี่ย
อาจารย์กำลังห่วงว่าแม่ทัพภาคสองจะหลงตัว
เตือนตัวเองห่วงตัวเองตลอดว่าจะหลงตัว
เหมือนพระมีอันดับทั้งหลาย
และจะไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรมากขึ้นเพราะว่ามันมีแต่คนเข้ามาห้อมล้อมผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงแม่ทัพภาคที่สองนะนี่พูดจริงๆนะ
ผมมาเชื่อมั่นนะเพราะว่าแม่ทัพภาคสองท่านก็รู้ตัวว่าตัวท่านเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเนี่ยอีกแค่ประมาณเดือนเศษเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เหลืออยู่ของท่านในราชการเนี่ยท่านต้องทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยชื่อเสียงเกียรติยศของท่านให้ดีที่สุด
ผมที่ผมพูดเนี่ยพูดด้วยความรักและพูดด้วยความห่วงใยจริงๆเพราะว่าเห็นท่านเนี่ยออกงานเยอะเหลือเกินตอนหลังๆนี่ไปไหนคนก็จะถ่ายรูปไปไหนคนก็จะสรรเสริญเยินยอมนุษย์เนี่ยมันอ่อนไหวง่าย
ครับ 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 อืม
มันเริ่มตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
เริ่มมั่นใจตัวเองมากขึ้น
ครับ
ก็เลยไปพูดอยู่คำหนึ่งซึ่งผมคิดว่าพลาด
คำว่า
ประเทศไทยมีคนทหารเสียชีวิต10กว่าคน20คนใช่ไหม
ครับ
แต่กัมพูชาเสียชีวิต 3,000 ผมคิดว่าคำนี้
ครับ
ไม่ค่อยดี
อืม
ทางการทูตเราพยายามจะบอกว่า กัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อความรุนแรงก่อน
ครับ
เราเนี่ยทำตามกฎบัตรสหประชาชาติก็คือว่าเราตอบโต้ให้พอสมควรกับเหตุ
ครับ
แต่คุณเล่นไปบอกว่าเขาตายทิ้ง 3,000
อุ้ยมันอันนี้ผมไม่คิดว่ามันไม่สมควรแก่เหตุนะอาจารย์สมมติว่าอาจารย์ มีแค่คนเดียวแล้วโจร10คนมาตีบ้านอาจารย์ อาจารย์ ทิ้งระเบิดตู้มลงไปหนึ่งลูกคน10คนตายหมดถือว่าอาจารย์ ไปก็ปกป้องตัวเองบ้างล่ะเพราะคน10คนจะมาเผาบ้านอาจารย์
ก็พอฟังได้สมควรแก่เหตุหรือไม่ มันก็ทำให้คนเริ่มคิดอะไรไหม คุณคนเดียว ไอ้ห่าเขากำลังจะมาปล้นยังไม่ทันปล้นเลยคุณ ระเบิดลงเลยตาย 10 คน
ไม่เขามาปล้นแล้วเขาเริ่มปล้นแล้วเขาเริ่มรื้อรั้วแล้วเขาเริ่มแบบนั้นแล้วเริ่มทำลายบ้านผมแล้ว
เลยคุณล่อด้วย
อ่ะผมแค่คนเดียวผมก็ต้องใช้อะไรที่มัน
ก็นั่นละเห็นไหมล่ะ
กำจัดคนไปเลย 10คน
และ จะทำให้เป็นประเด็นได้ว่าคนก็บอกว่าโอ้เรานี่ สมควรแก่เหตุ ถ้าพูดมากกว่านี้จะยิ่งเสีย
อืม
ถึงกับ F16 กี่เที่ยวอะไรต่อมีอะไรมันจะไปกันใหญ่เลย
ครับ
ผมมันไม่อยากพูด
อืม
ผมคิดว่า อยากจะเตือนเท่านั้นนะครับ
ครับ
ว่า
อืม
เวลาคนเราเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมัน จะหลุดมันจะพูดอะไรออกไปมันจะแสดงมากขึ้น
แต่อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าในหลายๆเรื่องเนี่ย <coughs> คือ พูดน้อยเนี่ยมันย่อมดีกว่าพูดมาก อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง อย่างน้อยๆก็ โดยเฉพาะคุณภูมิธรรมเนี่ยอย่าพูดสเปะสปะเป็นกระสุนไร้ทิศทางขนาดนี้
อันนั้นเนี่ยไม่ใช่พูดสเปซสปาเฉยๆหรอก ชกไม่เต็มหมัด
<laughs> ครับผม
ล้มมวย
อ่า
และขณะเดียวกัน
<coughs> ครับ
ผมอยากจะวิเคราะห์อีกประเด็นหนึ่ง การที่กองทัพก็ดีทหารก็ดีหรือแม่ทัพภาคที่สองก็ดีได้รับความไว้เนื้อไว้วางใจสูงมากๆเลยเกือบเต็มร้อยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
80-90% ใช่ไหม
ครับ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่ง มาจากการที่อุ๊งอิ๊งบอกว่า ทหารพวกนี้มันเป็น
เป็นฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม คนไทยเนี่ยวิธีที่จะสั่งสอนอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือว่าโอเคมึงบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เราไว้เนื้อเชื่อใจฝั่งตรงข้ามมากกว่ามึง
<laughs> ซึ่งเป็นฝั่งเดียวกับฮุนเซน
นั่นแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโพลอันนี้ออกมาเนี่ยมันจึงออกมาว่า
ครับ
คนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจทหารมากมากขนาดนั้น
ครับ
แต่ถ้าผมเป็นทหาร
ครับ
ผมก็ต้องคิดลดทอนตรงนี้ลง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่คนเขาตอบทันทีเนี่ยเพราะ อุ๊งอิ๊งช่วยให้ความไว้เนื้อเชื่อใจของฝั่งตรงข้ามมันสูงเพราะอุ๊งอิ๊งคนเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเองเขาก็เลยต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่งเพราะคนไทยไม่ขาวก็ดำอ้าวแล้วประเด็นเรื่องการขยายอายุราชการของ
ครับ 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 ครับ
แม่ทัพภาคสองล่ะ มีคนเนี่ยเสนอเยอะเลยว่าน่าจะขยายอายุราชการ
คือ คือถ้า
เกษียณเพราะท่านจะเกษียณ30 กันยายนนี้
ตามสถานการณ์ตามกระแสขณะนี้เนี่ย มันก็น่าจะขยายอายุราชการแต่ว่าตามหลักการแล้วก็ถ้าผมมีอำนาจจริงๆเนี่ย เราก็ตามข้อเท็จจริงเนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะขยายอายุราชการได้ ในอดีตได้มีไม่กี่คนหรอกที่ได้รับการขยายอายุราชการ ที่อาจารย์พอจะรู้จักก็จะมีพลเอกอาทิตย์กำลังเอกใช่ไหมอาจารย์ที่ได้รับการขยายอายุราชการ แล้วเวลาขยายอายุราชการแล้วเนี่ย มันก็เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นในองค์กรภายในคนข้างล่างจะขึ้นข้างบนก็ไม่ได้เพราะว่ามีคนข้างบนขวางมีจุกก๊อกขวางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เสียระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแทนที่จะ ผลักดันให้มีการต่ออายุราชการเนี่ยทำไมเราไม่ผลักดันคนที่ร่วมอุดมการณ์แล้วก็ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านแม่ทัพภาคสองนี่ ขึ้นมาแล้วเป็นคนที่เราไว้วางใจขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นรองแม่ทัพภาคสอง ซึ่งก็มีอีกท่านที่เราก็ค่อนข้างได้ยินท่านพูดถึงกันอยู่บ่อยๆอยู่เนี่ยนะครับซึ่งอันนั้นจะดีกว่าในการขยายอายุราชการ
ผม ค่อนข้างจะเห็นใจคนที่เสนอให้ขยายอายุราชการ ให้ขยายอายุเกษียณของแม่ทัพภาคที่2ปัจจุบันออกไป
ครับ ครับ
ผมคิดว่าหนึ่ง เขาเป็นห่วงสถานการณ์รบพุ่ง ไม่อยากจะเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่างที่เขาใช้คำกัน
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นเหตุผลที่เขาคงคิดเพราะขณะนี้สถานการณ์ไม่สงบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ปกติ ทำไมต้องทำตามระบบปกติด้วย
อ่า
อันหน้าที่หนึ่ง อันที่สองแม่ทัพภาคที่สองก็ยังหนุ่มแน่น ดูหน้าตาดูท่าทางยังแข็งขันยังทำงานได้ดี
คือ60มันจริงๆสมัยนี้ดูไม่แก่แล้ว
60เดี๋ยวนี้เนี่ยดูดีไม่แก่เพราะฉะนั้นก็น่าที่จะทำงานต่อไปได้
ครับ ครับ
ก็นึก ประโยชน์เฉพาะหน้าแต่พอคุณพูดถึงเรื่องของระบบ พูดถึงคนที่จะตามมาแล้วในที่สุดในกองทัพก็จะรู้สึกกันยังไงอะไรต่ออะไรมันจะมีปัญหาภายในกองทัพ
อืม
แทนที่จะ ให้เขา มอบภารกิจที่มีความสามารถคนอื่นๆที่มีความสามารถและเอาตัวเขาเองไปเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย น่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เสียเลย ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยซึ่งต่อไปคนไทยอายุจะยืนขึ้น
ครับ ครับ
และปัจจุบันนี้อายุยืนขึ้น20 ปี
อ่า
เมื่อก่อนนี้คนไทย59อายุเฉลี่ย
ครับ
60เดี๋ยวนี้เข้าไปถึงจะ 80คนแข็งแรงขึ้น
ครับ
อย่ารีบหยุดทำงานต้องขยายอายุการทำงานทำซะทั้งระบบเลย
วัวอาจารย์จะขยายไปเกษียณอายุ65ปีทั้งระบบเลย
ควรจะต้องขยายทั้งระบบต่างประเทศก็ทำกันทั้งสิ้น
อันนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกนะอาจารย์
เพราะคนไทยเนี่ยคนทำงานก็จะน้อยลงด้วยมันไม่มีคนทำงาน
อืม
และคุณรีบเกษียณไปและคุณไปรออีก20
ครับ
ปีนั่งเฉยๆ
ครับ
กว่าจะตาย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเกษียณ60ไม่กี่ปีก็ตายแล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหยาว
ครับ ไอ
เงินออมก็ดีอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เสนอตรงนี้นะ
ครับ
ฟังผมช่วยกันขยายทีเดียวเสียทั้งประเทศ
อืม ครับ
การทำงานให้คนทำงานยาวขึ้นน่าจะเป็นประโยชน์กว่าไหม
เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์มันต้องคิดให้รอบคอบเพราะว่า <coughs> มันก็มีความแปลกในระบบราชการในปัจจุบันนะอาจารย์ผมยอมรับว่าถ้ามองภาพรวมทั้งสังคมประเทศไทยเนี่ย เรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย คนทำงานเนี่ยมันจะน้อยลง ในขณะที่ คนเกษียณอายุมันจะเยอะขึ้นถ้าเราขยายวัยทำงานขึ้นไปจาก60เป็น65เนี่ย เราก็จะได้ คนวัยแรงงานที่ยาวขึ้นจำนวนคนที่ทำงานเราก็
และยังแข็งแรงมีประสบการณ์สูง
อ่ะคนอายุเดี๋ยวนี้65 70ก็ยังแข็งแรงผมเอง
มีประสบการณ์ด้วย
ก็อีก5-6 ปีก็จะ60แล้วเหมือนกัน แต่ ระบบราชการไทยมันแปลกอาจารย์เพราะมันมีอยู่ช่วงวัยหนึ่งช่วงอายุหนึ่งเนี่ยคนไม่มีความรู้สึกว่าทำงานราชการแล้วเงินเดือนน้อยไม่ฝักใฝ่จะทำงานราชการจะเยอะในช่วงอายุหนึ่งอาจารย์สังเกตในยุคสมัยวันนี้นะอาจารย์คนที่ขึ้นไปเป็น40 41ในปัจจุบันนี้เนี่ย บางคนอายุ40กว่าๆบางคนอายุ50ต้นๆเองนะอาจารย์เอาง่ายๆอย่างปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เพิ่งตั้งกันเมื่อ2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยังเหลืออายุราชการอีกตั้ง8-9 ปี เราก็ยังมี 40ที่ยังหนุ่มยังสาวเนี่ย
คุณกลัวใช่ไหมว่าตำแหน่งบริหารเนี่ยมันจะขยายออกไปมันทำให้คนเนี่ยไม่เติบโตตามขึ้นมา
ในทุกกระทรวง มันจะไม่โตมันจะชนเพราะตอนนี้ มันเกิดช่องว่างระหว่าง period หรือช่วงอายุคนที่ไม่เข้ามารับราชการเอาง่ายๆคนรุ่นผม คนรุ่นอาจารย์จำนวนมากเนี่ย ในช่วงหนึ่งยุคสมัยหนึ่งเนี่ยคนรู้สึกว่าทำงานราชการเนี่ย
โอเค
เงินเดือนน้อยแต่ตอนสมัยนี้คนเริ่มเปลี่ยนนะคนรู้สึกทำงานราชการเนี่ยเพราะได้เห็นในเรื่องของสวัสดิการที่ได้รับอะไรต่ออะไรคนเข้ามาทำราชการกันเยอะขึ้นแต่ว่า คนช่วงวัยประมาณ 50-60 ตอนนี้มันมีน้อย
ผมเห็นประเด็นของคุณ
ครับ
แล้วก็มันเป็นประเด็นที่เป็นของจริงที่ถ้าคุณไปต่ออายุราชการ แล้วไปต่อให้กับตำแหน่งบริหารทั้งหลายด้วย
ครับ
มันก็เลยจะทำให้คนเนี่ยไม่โต
ครับ
คนมันติดหมดเพราะว่าไอ้คนเก่าก็ขยายต่อไปอยู่เป็นอธิบดีก็เป็นอธิบดีต่อไปอีก5
อ่า
ปี
อ่า
คนอื่นๆก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับ อาจารย์จะใช้ระบบเดียวประสานพอถึงอายุหนึ่งเราหลุดออกจากตำแหน่งแต่ลงมาทำหน้าที่ที่ไม่อยู่ใน
ถูกต้องถูกต้อง
สายการบริหาร
อันนั้นเป็นวิธีหนึ่งที่เขาทำกันอยู่ก็คือว่า
ครับ
ต่ออายุราชการทั้งหมด นะแต่ค่อยๆเพิ่มทีละปี2 ปี ไม่ใช่หัวภาคทีเดียว5 ปี
หรืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือคนที่อายุเกิน60ไปแล้วเนี่ย <coughs> ออกจากสายบังคับบัญชา
ถูกต้อง หยุดจากตำแหน่งบริหาร
อืม
เข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการที่ปรึกษาแต่เขายังมีความสามารถใช้งานเขา
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมเห็นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะได้เพราะอย่างที่ผมยกตำแหน่งที่เมื่อสักครู่เนี่ยปลัดกระทรวงที่พูดถึงเนี่ย ท่านยังเหลืออายุราชการอีกตั้ง8 ปีอยู่แล้วเนี่ย7-8 ปีเนี่ยถึงจะเกษียณเพราะฉะนั้นอธิบดีทั้งหลายไม่ต้องขึ้นเป็นปลัดกันเลยถ้าขยายเป็น65นี่ยิ่งแบบกลายเป็น10กว่าปี
และ ถ้าจะทำเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ตอนนี้ศาลก็เพิ่มจาก60เป็น70แล้ว
ครับ
อาจารย์มหาวิทยาลัยก็เพิ่มจาก60ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ และไม่บังคับด้วยถ้าคุณอยากจะเกษียณก่อนเชิญตามสบาย
ครับ
แต่ถ้าคุณ อยากจะทำงานต่อก็ให้มีการ ทดสอบสมรรถภาพว่าคุณยังดีอยู่และหน่วยงานก็ต้องการ
ยังไหว ครับ
และไม่ต้องไปอยู่ในตำแหน่งบริหารแต่อยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษา
อ่า
ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ
ถ้าอย่างนั้นนะผมเห็นด้วยแต่ว่ามันก็จะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่เรียกร้องให้ แม่ทัพภาคสองต่ออายุราชการ
ก็ ผมกำลังแนะนำต่อจากที่เขาพูดไง
ครับ
ว่าผมเห็นด้วยกับคุณไงว่าถ้าอยู่ดีๆจะให้ไปต่อของแม่ทัพภาคสองเนี่ย
มันเสียระบบ
มันเสียระบบ
ครับ
เอาอย่างที่ผมพูดดีไหมที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
ครับ
และอย่าคิดแต่แม่ทัพภาคที่สองคนเดียว
ครับ
คิดทั้งประเทศเลยเรายังมีคนดีอยู่เยอะ
ครับ
เพราะว่าคนตอนนี้เนี่ยผู้สูงอายุมันเยอะมากขึ้น
ครับ
แล้วคุณจะให้เขาหยุดทำงานทำไมแรงงานเราก็น้อยคนทำงานก็น้อยก็ค่อยๆขยาย
อืม
และขยายไปเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้หลายประเทศไป70และบางประเทศไม่มีการเกษียณอายุแต่ใช้วิธีประเมินเอา
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นเราก็เห็นตรงกันว่าอย่าทำลายระบบแต่ถ้าจะทำให้ดีก็คือพัฒนาระบบ